สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์จิ๋วกันนะคะ ไดโนเสาร์จิ๋วตัวแรกของเรา ว้าว นี่นี่ฟูยตัวต่อไปเลยดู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 ออกปากโชว์เลยเห็นข้างในค่ะไหมตูมทูดูดูว้าว ว้าวชอตูตึงตูชูดูว้าวโอ้อ้อปากโชว์อีกแล้วโอ้มีน้ำข้างหลังด้วยนะคะทุกคนไดโนเสาร์จิ๋วของเราโอ้นี่เราหยิบมาได้สองตัวเลย นี่ทีเล็กตัวจิ๋วเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆเลยตาดาวนี่ไปแล้วโอ้ว้าวตูว้าวนี่คอยาวๆมาแล้วตูมโอ้บินล่อนมาแล้วตัวจิ๋วกู้เยอะมากเลยทุกคน สมจริงมากๆเลย ดูดิหน้าตาก็เหมือนไดโนเสาร์จิ๋วยางของเรานะคะ หรือว่าเรียกว่าโมเดลไดโนเสาร์จิ๋วนะคะปุ๊บปุ๊บโอ้โหตัวนี้มีหนามบนคอด้วยตุ้มดูโหมีเสียงธรรมชาติด้วย นกร้องด้วยทุกคนนี่ ตัวต่อไปเลย ให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหม เห็นความชัดเจนของมันหรือเปล่าโอ้โห เยอะมากโอ้เป็นการรีวิวที่ถ้าน้องๆรู้ว่ามันคืออ่าเรียกชื่อว่าอะไรบ้างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ โอ้เห็นไหมโอ้โหอ้าปากตัวนี้อ้าปากไปเรียบร้อยแล้วชู นี่นะคะ มาถึงตัวสุดท้ายคอยาวโอ้ โหให้ดูหมดเลยดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคนนี่ โอเคนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ